แล้วขออนุญาตขอฝากอีกหนึ่งข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ EXIM BANK นะครับสนับสนุนสินเชื่อนะครับ ESG นะครับแก้ปัญหาโลกร้อนและสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ EXIM BANK นะครับชี้ปัญหาโลกร้อนและการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศรุนแรงขึ้น เพิ่มต้นทุนทางธุรกิจมากขึ้นนะครับพร้อมร่วมมือกับภาครัฐและภาคเอกชนนะครับเร่งขยายสินเชื่อปรับปรุงกระบวนการผลิตนะครับช่วยธุรกิจไทยเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับและปฏิบัติตามมาตรฐานนะครับด้านสิ่งแวดล้อมนะครับดร.ลักษณ์นะครับวรกิจโภคาทรนะครับท่านเป็นกรรมการผู้จัดการนะครับธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยนะครับหรือว่า EXIM BANK ได้เปิดเผยว่าปัญหาภาวะโลกร้อนและการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศส่งผลให้เกิดภัยธรรมชาติที่รุนแรงและบ่อยครั้งทั่วโลกนะครับกระทบต่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินนะครับบั่นทอนการพัฒนาทั้งในมิติเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมอีกทั้งยังเพิ่มต้นทุนการดำเนินงานของทุกภาคส่วนนะครับโดย The Economist นะครับ Intelligence นะครับ Unit นะครับ EIU นะครับหน่วยงานวิเคราะห์เศรษฐกิจชั้นนำของโลกนะครับคาดการณ์ว่าภายในปี 2593 นะครับภาวะโลกร้อนจะเพิ่มต้นทุนทางเศรษฐกิจโดยตรงต่อโลกถึง 7.9 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับที่ผ่านมาจึงเกิดความพยายามที่จะบูรณาการความร่วมมือกันนะฮะทั้งในระดับประเทศและระหว่างประเทศนะครับมีการกำหนดเป้าหมายนะครับการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับและก๊าซเรือนกระจกนะครับอาทิการประชุมนะครับรัฐภาคีกรอบอนุสัญญาสหประชาชาตินะครับว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสมัยที่ 26 นะครับCOP 26 นะครับที่ เมืองกลาสโกว์นะครับประเทศสกอตแลนด์นะครับได้บรรลุข้อตกลงเพื่อควบคุมปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและผลักดันการยุติการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลนะครับซึ่งประเทศไทยกำหนดเป้าหมายที่จะลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ เพื่อขับเคลื่อนให้ประเทศสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นศูนย์นะครับภายใน ปี 2608 นะครับขณะที่สหภาพยุโรปนะครับกำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนาอุตสาหกรรมใหม่นะครับโดยมีกลไกการทำงานที่เรียกว่ากลไกการปรับคาร์บอนข้ามพรมแดนนะครับกำหนดหลักการลดความได้เปรียบด้านต้นทุนของสินค้านำเข้าจากประเทศนอก EU นะครับขณะที่สหรัฐและประเทศอื่นๆนะครับอยู่ระหว่างการพิจารณาออกมาตรการที่มีแนวโน้มแนวทางการเรียกเก็บภาษีนำเข้าตามการปล่อยก๊าซคาร์บอนนะครับมาตรการเหล่านี้จะส่งผลกระทบ โดยตรงต่อภาคธุรกิจและ supply chain นะครับระบบของระบบเศรษฐกิจโลกนะครับทำให้ผู้ส่งออกนะครับของแต่ละประเทศรวมถึงผู้ส่งออกไทยต้องเร่งปรับปรุงกระบวนการผลิตเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกหรือซื้อคาร์บอนเครดิตเพื่อชดเชยนะครับ ท่านดร.ลักษณ์กล่าวต่อนะครับ EXIM Bank นะครับในฐานะ ธนาคารเฉพาะกิจของรัฐที่มีบทบาทสนับสนุนการพัฒนาประเทศและส่งเสริมการค้าการลงทุนระหว่างประเทศให้ความสำคัญกับการทำหน้าที่พลเมืองที่ดีของโลกจึงดำเนินธุรกิจภายใต้การกำกับดูแลที่ดีและการแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมในกระบวนการทำงานนะครับมุ่งตอบสนองความต้องการและ ความคาดหวังของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับสู่เป้าหมายนะครับการเป็นธนาคารที่รับผิดชอบและยั่งยืนนะครับโดยดำเนินภารกิจนะครับซ่อมสร้างเสริมและสานพลังนะครับการพัฒนาภาคอุตสาหกรรมและผู้ประกอบการไทยนะครับโดยเฉพาะในปัจจุบันนะครับซึ่งเศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจไทยกำลังฟื้นตัวนะครับการเร่งสร้างอุตสาหกรรมสู่อนาคตจึงดำเนินไปเพื่อตอบโจทย์ดังกล่าวนะครับนั่นคือการเปลี่ยนแรงกดดันของปัญหาและมาตรฐานใหม่ด้านสิ่งแวดล้อมนะครับเป็นโอกาสทางธุรกิจนะครับที่จะเติบโตไปด้วยกันกับสังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนนะครับ EXIM Bank จึงได้กำหนดนะครับและดำเนินนโยบายด้านการบริหารจัดการการเงินอย่างมีความรับผิดชอบนะครับมุ่งสนับสนุนธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากความท้าทายในมิติสิ่งแวดล้อมสังคมและการกำกับดูแลที่ดีนะครับและธุรกิจที่มุ่งให้เกิดผลตอบแทน ทางการเงินนะครับควบคู่กับผลตอบแทนด้านสังคมและสิ่งแวดล้อมนะครับอาทิธุรกิจสีเขียวนะครับและพลังงานทดแทนนะครับทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับทั้งนี้ที่ผ่านมานะครับ EXIM Bank สนับสนุนทางการเงินให้แก่ธุรกิจพลังงานทดแทนมากกว่า194โครงการนะครับกำลังการผลิตก็ 6,455 MW นะครับโดยเป็นการสนับสนุนทางการเงินรวม 57,392 ล้านบาทนะครับสร้างมูลค่าการลงทุน 373,572 ล้านบาทนะครับทำให้ปัจจุบันนะครับ EXIM Bank มีสัดส่วนการสนับสนุนทางการเงินแก่ธุรกิจสีเขียวประเภท1ใน3ของยอดคงค้างสินเชื่อโดยรวมนะครับท่านดร.ลักษณ์กล่าวต่อว่านะครับ EXIM Bank นะครับได้พัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อสนับสนุนให้ผู้ประกอบการไทยสามารถปรับตัวตาม ESG นะครับและมาตรฐานสากลด้านสิ่งแวดล้อมรวมถึงการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับอาทิสินเชื่อ Exim Biz นะครับ Transformation Loan นะครับสนับสนุนการลงทุนเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพในกระบวนการผลิตนะครับอัตราดอกเบี้ยต่ำสุดนะครับ 2% ต่อปีวงเงินกู้สูงสุด100ล้านบาทต่อรายระยะเวลาผ่อนสูงสุด7ปีนะครับและสินเชื่อมนะครับ Solar Orchestra นะครับ Loan นะครับ โดยความร่วมมือระหว่าง EXIM Bank กับองค์กรบริหารก๊าซเรือนกระจกนะครับองค์กรมหาชนนะครับบริษัท Global Power Synergy นะครับจำกัดมหาชนนะครับบริษัทผลิตไฟฟ้าและพลังงานร่วมนะครับจำกัดและบริษัท Neo Clean Energy จำกัดนะครับเพื่อสนับสนุนการลงทุนติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์นะครับบนหลังคาพร้อมขึ้นทะเบียนขายคาร์บอนเครดิตให้แก่ผู้ประกอบการไทยนะครับภายใต้การสนับสนุนเงินทุนจาก EXIM Bank 100% นะครับของมูลค่าการลงทุนอัตราดอกเบี้ยต่ำสุด 0.75% ต่อปีนะครับระยะเวลาผ่อนสูงสุด 7 ปีนะครับนอกจากการสนับสนุนทางการเงินเพื่อส่งเสริมการลงทุนในธุรกิจที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและช่วยผู้ประกอบการไทยปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิตนะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการลดและบรรเทาผลกระทบนะครับจากภาวะโลกร้อนแล้วที่ผ่านมา EXIM Bank ยังมีส่วนริเริ่มและผลักดันให้เกิดความร่วมมือกับภาครัฐและภาคเอกชนนะครับโดยการเข้าเป็นสมาชิกก่อตั้งและกรรมการในองค์กรต่างๆนะครับที่มีวัตถุประสงค์การจัดตั้งเพื่อส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาและการลงทุนในธุรกิจสีเขียวนะครับอาทิ Thailand Carbon Neutral นะครับ Network นะครับ Carbon Market Club นะครับและ RE 100นะครับ Thailand Club นะครับซึ่งอยู่ระหว่างพัฒนาจัดตั้งตลาดซื้อขายคาร์บอนเครดิตของไทยเพื่อสนับสนุนให้ธุรกิจไทยบรรลุเป้าหมายในการลดการปล่อยคาร์บอนนะครับสุทธิเป็นศูนย์นะครับรวมทั้งอยู่ระหว่างการพัฒนากลไกความร่วมมือเพื่อสนับสนุนทางการเงินให้แก่ธุรกิจที่มีส่วนลดหรือแก้ไขปัญหาภาวะโลกร้อนนะครับ EXIM Bank พร้อมให้ความรู้ความเชี่ยวชาญนะครับและเครือข่ายความร่วมมือทั้งในและต่างประเทศในการออกแบบและให้บริการเพื่อซ่อมสร้างเสริมและสานพลังที่จะพัฒนาภาคอุตสาหกรรมและผู้ประกอบการไทยให้แข่งขันทางธุรกิจได้ในระยะยาวนะครับควบคู่กับการเสริมสร้างการพัฒนาสังคมและบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนนะครับโดยสอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนขององค์การสหประชาชาตินะครับทั้งนี้เพื่อเป็นก้าวแรกของการสนับสนุนให้ผู้ประกอบการไทยปรับตัวและฟื้นธุรกิจในโลกยุค Next Normal นะครับได้เร็วที่สุดนะครับและแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมนะครับโลกที่ต้องอาศัยความร่วมมือขนาดใหญ่ของทุกภาคส่วนนะครับและทุกประเทศทั่วโลกช่วยกันทำให้เกิดผลเป็นรูปธรรมนะครับเพื่อสร้างโลกที่น่าอยู่นะครับและดีกว่าเดิมในช่วงในวันข้างหน้านะครับต้องกราบขอบคุณทางท่านดร.ลักษณ์นะครับและ EXIM Bank นะครับสนับสนุนสินเชื่อ ESG นะครับเพื่อแก้ปัญหาโลกร้อนและสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ